คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักสุดจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับงวดแรกที่แล้วนะครับก็ เข้า 0220 ตัวเจาะนะครับยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรตารางวันถุงเงินพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องก็อยากจะชมแนวทางนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในปีพ.ศ. 2500นะครับ68นะครับ ก็เดินทางนะครับมาถึงนะครับครั้งที่11แล้วนะครับ ครั้งที่11ครั้งแล้วครับออก11ครั้งนะครับตั้งแต่2มกรานะครับจนถึง1มิถุนายนนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับข้อสอบออกอยู่ที่นะครับ559 5 559 352บางที่เอา ต่างจากข้อสอบลาวนะครับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับจะออกเลขล่างต่างหากก็คือ20สำหรับลาวพัฒนาบางที่ก็เอา55หรือว่า59หรือว่า93นะครับข้อสอบไทยจะออก352แล้วก็20นะครับ สำหรับข้อสอบงวดนี้นะครับผมก็ เข้านะครับผม2002นะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากจะชมสูตรตารางวันนะครับถุงเงิน จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคก็เลยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับก็มี3สูตรในการบวกลบให้ FC พี่น้องได้รับชม มีสูตรตารางวันถุงเงินสูตรมังกรทองและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นชายไม่ได้นะครับ ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นจะมีเลขตารางวันจะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนแอดก็คิดบวกคำนวณให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณให้วันอังคารนะครับ สำหรับล่าสุดจะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับข้อสอบออกวันอาทิตย์นะครับแอดจับได้นะครับ ข้อสอบวันอาทิตย์นะครับได้0แล้วก็9นะครับมาอยู่นะครับ0220ชุดวินแตก3ตัวนะครับ35 325นะครับสายวินนะครับ532 2552แอดจับได้0เม็ดเดียวนะครับมาอยู่นะครับ02นะครับชุดวินแตก02แล้วก็325532ก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข1เลข6เลข7เลข4แล้วก็เลข0คือเลข0เกินสามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับ ข้อสอบชุดนี้นะครับก็มาชมชุดวินนะครับที่คัดพิเศษนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข2 5 4แล้วก็6นะครับ501นะครับ246นะครับสำหรับชุดวินสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับชอบค่อยตาม สูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับอยู่ที่6โอ้อยู่ที่5นานแล้วไง <laughs> ไม่6จะมาละตีอยู่ที่5นะครับผม สำหรับ5นะครับผมตัวเด่นนะครับก็จะมีคัดพิเศษนะครับสำหรับสาย รูดนะสายเจาะนะครับผมสำหรับ5คิมก็จะเขียนให้อยู่ที่05 51 52 53 54นะครับ55 56 57 58 59นะครับสำหรับเด่น5ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น5นะครับ ก็ คัดมาให้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับจะเจาะให้ประมาณ5คู่ นะครับจะมี0 5 5 1 5 2 5 3 3 5 5 4 4 5นะครับสำหรับตัวเด่นอันนี้ก็ลอง เพื่อความชัวร์นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้จับวินในตารางได้เลยนะครับ สำหรับข้อสอบ3ตัวเด่นนะครับขนมไทยก็จะมี0 5 2 3 5 1นะครับ2 5 4นะครับ5 5 9นะครับ5 5 9นะครับแล้วก็5 3 5นะครับ แล้วก็จะเป็นอยู่ที่2 5 2นะครับประมาณนี้นะครับข้อสอบชุดเด่น3ตัวนะครับ สำหรับ FC ไม่รักไม่ชื่นชอบ5นะครับแอดจะลองให้ก็คือ0นะครับก็ลองนะจะลองให้0ตัวเด่นนะครับจะคัดอยู่ประมาณ0 1ในตารางนะครับ02 04แล้วก็06นะครับกับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับอันนี้คือตัวรองนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับ ที่ไม่ชื่นชอบ5จะลองให้ก็คือ0นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพลก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วนะครับก็เจาะเข้า2002ล่างนะครับ ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับกาดหน้าคลิปหน้าสำหรับ FC พี่น้องอยาก ชอบเลขวิ่งนะครับวิ่งล่างอย่างเดียวหรือว่าข้อสอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์มาบอกแอดได้นะครับท้ายคลิป แอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ